เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีขบวนรถยนต์เชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถึงยังพระบรมมหาราชวังเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง ในการถวายน้ำสงพระบรมศพ มีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระภูษาตาตรกรรมคลุมพระบรมศพ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพ บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ถวายน้ำสงฆ์ที่พระบาทพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งน้ำพระสุคนที่พระบาทพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับหม้อทองคำลายกลีบบัวบรรจุน้ำสงฆ์พระอบแก้วบรรจุน้ำขมิ้น และพระอบแก้วบรรจุน้ำพระสุคนทรงสงที่พระอุระพระบรมศพ ทรงหวีพระเกศาขึ้นครั้งหนึ่งทรงหวีลงครั้งหนึ่งแล้วทรงหวีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรงหักพระสางนั้นวางในพาน เจ้าพนักงานประโคมสังแรงงอนแรฝรั่งปีกกลองชนะปี่พาทย์ ทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพ ดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรตินาทีละหนึ่งนัดตลอดเวลา เมื่อเชิญพระบรมศพลงพระหีบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางซองพระศรีทองคำลงยาบรรจุดอกบัวตูมและถุงเทียบ และธูปเทียนที่พระอุระพระบรมศพ ทรงรับแผ่นทองคำจำหลักลายดุล มีพระกันปิดพระพักตร์ทรงรับพระชฎาทองคำลงยาวางข้างพระเศียรพระบรมศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และพระตำรวจหลวงเชิญพระหีบพระบรมศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระดำเนินตาม เมื่อประดิษฐานพระหีบพระบรมศพบนพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตรห้าชั้นบังแทรกฉัตรเจ็ดชั้นต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่น
ยังแสดงได้จากเครื่องประดับพระโกศเสียกรุงครั้งที่สอง
พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงทอดผ้าไตรสิบเอ็ดไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์เสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตรสิบเอ็ดไตรอีกสองเที่ยวแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงทอดผ้าไตรจนครบเก้าสิบสามไตรเท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เมื่อครบสี่จบทรงทอดผ้าไตรพระราชาคณะหนึ่งรูปที่จะถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วทรงพระดำเนินไปยังหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบและทรงพระดำเนินไปยังหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนาง